ตะแล้ว ดวงชะตานะครับประจำวันนี้นะครับ มีดังนี้นะครับ อาจารย์จะมีไพ่เลือกอยู่มาสามชุดนะครับ ระหว่างชุดที่หนึ่งครับ แล้วก็ชุดที่สองนะครับ แล้วก็ที่สามนะครับ จะเลือกไพ่ชุดไหนดีครับ หนึ่ง สอง หรือสามครับ ติ๊กตอก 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 พอเสร็จเราก็เลือกเปิดไพ่เลยนะครับสำหรับดวงชะตานะครับ ประจำวันนี้ของคนที่เลือกไพ่ชุดหนึ่งนะครับ เป็นยังไงบ้างเนาะโดยรวมใช่ไหม มันก็มีอะไรที่ปังมากพอตัวเหมือนกันนะครับ ขอเพียงแค่คุณรู้จัก วางแผนเป้าหมายคุณให้ดีครับ มีจิตใจเข้มแข็งแล้วก็ทำจิตให้อ่อนโยนนะครับ แล้วจะดีเองนะครับ โอเค มาที่ดวงชะตานะครับ ประจำวันนี้ของคนที่เลือกไพ่ชุดสองมานะครับ เป็นยังไงบ้างเนาะโดยรวมใช่ไหม มันก็มีอะไรที่ปังพอตัวเหมือนกันนะครับ แต่ที่อยากให้ดวงทุกด้านดวงทุกด้านดีขึ้นนะครับ อย่างแรกคุณต้องจิตใจเข้มแข็งหน่อยครับ วางจิตใจอ่อนโยนค่อยเป็นเข้าไปแล้วก็ ขยันนิดนึงนะครับ แล้วจะปังมากพอตัวเช่นเดียวกันนะครับ มาที่ดวงชะตานะครับประจำวันนี้ของคนที่เลือกไพ่ที่สามมานะครับ เป็นยังไงบ้างเนาะโดยรวมใช่ไหม โดยรวมมันก็มีที่ปังพอตัวเหมือนกันนะครับ ขอเพียงให้คุณรู้จักรักและเห็นคุณค่าตัวเองครับ อย่าวิ่งเก่งแล้วก็คิดดีทำดีพูดดีครับ แล้วจะปังพอตัวอีกเหมือนกันนะครับ ก็ข้อมูลก็จะมีประมาณนี้นะครับ แต่ตีดวงชุดไพ่นะครับ ระหว่างชุดที่หนึ่ง สอง สาม ไม่หนึ่งสุดนะครับ อยากขออนุญาต ตีไปที่ ชุดที่หนึ่งเด็ดสุดนะครับ เพราะอัตราไพ่เปอร์เซ็นต์ดีมีเยอะกว่า ชุดอื่นนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่ากดใจนะครับ กดแชร์ กดคอมเมนต์ กดไลค์ กดกดเปย์ขวาให้ใจด้วยครับ และใครยังไม่กดติดตามช่องจากก็รบกวนติดตามช่องจากสักนิดนึงแล้วกันนะครับ ก็ประมาณนี้ครับจะลาครับผมอาจารย์ จีรพัชน์เจียกรหมอดูมิสทิฟฟานี่ สวัสดีครับ